อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยเห็นไหมพอดราม่าครอบครัวแล้วก็ EP นี้ก็คือ happy เลยแหละ
อืม
อืม
พอ EP ต่อไปก็เรื่องการงานมาแล้ว
ดราม่าอะไรอ่ะ
เนี่ยซาเซจริงๆด้วย
ครอบครัวทำไมเรื่องการงาน
อืม
ด้วยความที่เขาเป็นคนดังเนาะแกยังไงมันก็ต้องมีแบบคนตามอ่ะแบบแฟนคลับที่แบบตามไปอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องระวังอ่ะเออ
ลองมาก็น่าจะแบบว่าบังเอิญเจอ
เออ
แล้วบางทีแบบอาจจะเห็นอะไร
ไปเจอ
รู้จัก
อาจจะ
แบบ
อะไรเงี้ย
เห็น
เห็น
มันหลายรูปแบบอะ
ใช่
ถ้าแบบ
อืม
คนรู้จักเนาะ
ถ้ายังไงอะเวลาที่เราเห็นด้วยความที่เขาเป็นคนดังอะเว้ยเราไงเราก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายใช่ถ่าย
ก็อยากรู้อะเนาะ
อืม
อยู่แล้วแหละด้วยความ
เนี่ยมาใครวะ
ดูทรงแล้ว
เจอ moment อยู่งั้นอ่ะ
เจอ moment ด้วยค่ะ shipper แน่เลยอะไรคุณจีนไม่ใช่คนขับรถอะไรเงี้ยดูตามมาถึงทะเลอะไรเงี้ย
เออ เออ
แต่ว่าในฉากในเรื่องเนี้ยชอบตอนชอบซีนไหนมากที่สุดเพราะว่า EP 10เนี้ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนปลดล็อกทุกอย่างแล้วใช่ไหมปลดล็อกครอบครัวอะไรอย่างงี้ความสัมพันธ์แบบดีแล้วเนาะใช่ไหมคะ
อืม อืม
อ่ะ ชอบซีนไหนตอนไหนมากที่สุด
ไอ้ก่อนแล้วกัน
อืมอืม
จริงๆเราแบบ ชอบชอบหลายซีนนะ
อืม
ตอนช่วงสวีทก็ชอบแต่ว่ามีซีนที่ชอบจริงๆอ่ะก็คือแบบ moment ที่พ่อแม่เข้าใจลูกมากกว่าก็คือตั้งแต่ช่วงที่แม่พาจีนเนี่ยไปเขาเรียกว่านะไปทำชาเขียว
เออ
แล้วก็ได้ข้อคิดจากตรงนั้นอ่ะเออก็เลยรู้สึกชอบว่าแบบเขาสอนดีนะอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็
อืม อืม
moment ของพ่อที่แบบมาคุยกับคุณจีน
อืม
ก็รู้สึกว่าพ่อเขาก็เหมือนที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ว่า พ่อเนี่ยเขากลัวว่าคนจีนอ่ะจะเจออะไรต่างๆที่เขาเคยได้รับมา
อืม
ที่เขาเคยเจอมาอะไรอย่างงี้ไงเออแล้วก็แบบว่ามาคุยกันว่าเราก็ได้เห็นทางของพ่อด้วยไงว่า พ่ออย่างเงี้ยเขา มีเหตุผลแบบนี้นะที่เขาแบบยังไม่คุยหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็เป็นห่วงลูกอยู่ดีอะถึงจะแบบไม่คุยกันใช่ปะ
อืม
อืม
ก็ถามผ่านจากแม่อะไรเงี้ยอืม
อืม
แล้วก็ ชอบทาง ของ ใครนะนับสิบ
อืม
เออฝั่งนับสิบก็น่ารักตอนแรกอะยังคิดอยู่เลยว่านับสิบอะอาจจะหนักกว่าหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแม่ก็ดูแบบไม่คุยอะไรเงี้ย
ใช่
ก็กลายเป็นว่าดีลกันจบด้วยการธุรกิจ
ธุรกิจ
<laughs> เออก็เลยบอกว่า
ครอบครัวธุรกิจ
มันก็เลยแบบเหมือนได้เห็นในหลายๆมุมไงว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยเขามีข้อคิด ให้ลูกยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วเขาคุยกันยังไงเขาจะปรับความเข้าใจยังไงมันเหมือนเป็นการแบบผู้ใหญ่คิดยังไงบ้าง
อืม อืม
เราได้เห็นมุมนั้นมากกว่าจะได้แบบ เวลาเราจะได้มีเหตุผลไงเวลาคุยกับที่บ้านหรือว่าอะไรเงี้ยว่าแบบเออเราจะได้ฟังผู้ใหญ่มากขึ้นหรือว่าอะไรอย่างนี้
เออ
มันก็เลยแบบเออเป็นข้อคิดดีนะ
อืม
ก็เลยรู้สึกชอบ
เอาซีนเขาจีบกันละกัน
อ่า
นะ
ก่อนหน้านั้นคือเขาก็จีบกันหนักอยู่แล้วแต่
อืม
อืม
พอเหมือนปลดล็อกแบบเรื่องครอบครัวด้วยเหมือนพ่อเปิดโอกาสด้วยก็ดูแบบไปยืนหาหน้าบ้านเลยเนาะ
อืม
อื
อืม
ม
คือหน้าเกินตาไปซะแหละ
คือทุกคนยืนมองหมดเลย
ไปกอดกันมีการขอจูบเลยนะขอจูบตัวนี้เลยได้ไหม
<laughs> มันไม่ใช่บ้านสวนไงนับสิบ
ใช่เอ
คือแบบพอพ่อแม่เปิดโอกาสแล้วก็คือแกลุกหนักกว่าเดิมเลยอะ
เออ
อืม
ก็คือเขาขอกันเป็นแฟนยังวะ ยังปะ
อยู่ด้วยอยู่กินกันเลย
ใช่ไหม
อยู่กินกันเลย
อยู่กินกันเลยไง
ก็แบบเหมือนจะรู้แล้วแหละ
ดูแล้วแบบ เออ
ไม่ต้องขอให้การกระทำให้การกระทำไปเลยอะไรอย่างนี้
เออไม่ต้องขอการกระทำไปเลย
อืม
การกระทำชัดเจน
โอ้ยเปิดตัวกับพ่อแม่ขนาดนั้นแล้วนะเออ
ใช่
ก็ขอเป็นแฟน
ก็รักอะไรอย่างเงี้ยก็บอกรักกันแหละแต่ไม่ได้ขอเออไม่มีซีนขอ
ใช่
เออ
เป็นแฟนเลยนะเว้ยคือซีนแบบบอกรักเลยอ่ะเออ
ไหม เออผมรักคุณจีนนะคะเอามารักกันเลยเร็ว <laughs> แบบยืนกอดกันแบบน่ารักแบบยิ่งลุกยิ่งลุกแบบพอเขาเปิดโอกาสแล้วอะแบบแสดงออกมากขึ้นนับสิบอะแต่ก่อน
เออ อืม
อืม
จะดูแบบเฮ้ยพี่มาเก่งๆแต่ก็แบบ แล้วไงวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ต้องมีแบบ กำแพงกั้นให้อยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่พอตอนแบบตอนหน้าพ่อตอนหน้าแม่ คือกอดกันกลมเลย
ต่อหน้าครอบครัว
ตลกพี่ตั้มเนี่ย
ชอบ ชอบฉากนั้นเหมือนกันเลย
<laughs> เออ
ไอ้บ้า เมื่อทุกอย่างแบบตกลงปรงใจกันแล้วด้วยความที่ทุกอย่างแบบสองครอบครัว
อือหือ
โล่งแล้วอะ
ใช่ไหมเออโล่งแล้วเข้าใจกันแล้วนะด้วยความที่นับสิบแล้วก็รีบมาหาคุณจีนหน้าบ้านแล้วมาเฝ้ารอมันเหมือนเด็กคนนึงที่เฝ้ารออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยด้วยความหวังเออแต่เขาก็เออ
อืม
แบบ
มีความหวังเต็มเปี่ยม
ฝั่งเขาแบบผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะทุกอย่างผ่านไปดีแล้วพี่ล่ะเป็นไงบ้างอะไร
ใช่ผมเคลียร์
อืม
เงี้ยเหมือนมารออะ
เหมือนมารออะไรเงี้ยแล้วกอดกันให้พ่อให้พี่แจ๊บแล้วให้แม่เห็นอะไรเงี้ยมันให้รู้สึกให้ความรู้สึกถึงแบบ
เราก็รอลุ้นอะ แม่
เขาแบบเขาแสดงออกอะ
ความอบอุ่นอะ เออ
อืม
ไม่ได้เป็นแบบ
หลบๆซ่อนๆใช่ป่ะ
ใช่
เออเขา
คะ
ไม่ได้หลบๆซ่อนๆแล้วนะอะไรเงี้ย
มั่นใจกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเขากล้าที่จะแสดงออก แสดงความรักให้ครอบครัวเห็นให้ครอบครัวคุณจีนเห็นอะไรเงี้ยแบบเอ้ยน่ารักดีเออเราก็เลยชอบซีนนี้
อืม ว่าเราแบบจริงใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
ใช่แล้วคุณจีนก็ดูเขินๆอะดูเขินๆเขินพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเอ้า
เออ เขินแหละพ่อแม่ตัวเองทั้งนั้นเลย
หันกลับมาเอายืนดูอยู่อะ
ยืนเป็นสามคนเลย
<laughs> ทุกมุม
ยืนดูทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยใช่เรา
เออ
ที่ลูกที่เดินมาบอกว่าแหมพอ
ชอบซีนนี้มาก
ทุกอย่างเคลียร์โอเคแล้วก็มายืนหน้าบ้านเลยนะที่บอก
เออเออใช่แบบมาแบบ
ผมไม่รู้ว่าเดินมาเอง
เออเออผมไม่รู้เดินมาเองสัญชาตญาณแหละเออ
เออ
เออ
ด้วยความแบบคิดถึงมากอะไรเงี้ย
อืมใช่
ใช่
ไม่ได้มาหากันตั้งหลายวันไม่ใช่หรอเออ
เออ
ทั้งที่บ้านอยู่ติดกันแต่ก็ไม่กล้ามานะ
ใช่ มาไม่ได้ก็รอแบบผู้ใหญ่เขาเคลียร์กันเรียบร้อยก่อนไงอืม
เออ ใช่ แล้วก็มีอีกฉากหนึ่งที่ชอบมากเลย
อืม
ฉากในห้องที่อยู่ด้วยกันแล้วน้ำสิบอะลาก
เก้าอี้เหรออ๋อ
ลากเก้าอี้เลื่อนมาหาอันนั้นมัน feel แบบเด็กน้อยอะตะมุตะมิตะมอตะ
เออ
แบบเขาหันไปสนใจโน้ตบุ๊กไงสนใจ
แมะ
เออ
เออ
งานไง
แล้วเด็กก็ลากมาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก
พี่ต้องสนใจผม
เออเอาอารมณ์นั้นเลยน่ารักน่ารักจริงๆอ้อนเก่งด้วยคุณจีนก็อ้อน
อืม ใช่ไหม ซีนน่ารักเยอะมาก
ใช่ซีนน่ารักในเรื่องเนี้ยเยอะมาก
เออซีนน่ารักเยอะมากปีเนี้ยตอนแรกก็อาจจะแบบดูตึงๆหน่อยเนาะอาจจะแบบเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยพอเคลียร์อะไรจบก็คือแบบน่ารัก
ใช่ อืม ใช่น่ารักน่ารัก
อืม
เป็นพระเอกแนวแบบเหมือนลูกหมาอ้อน
ใช่ อืม
หมอปอ
หมอปลา
หมอปอ
ผมนางแก่
เออผมหนังแกะเนาะ
ต่อหน้าพ่อแม่อะ
อืม
นับสิบอะ
คนฉลาดพูด
ดูคุณดูลุงที่พูดถึงนับสิบอะไรเงี้ยดูเหมือนว่านับสิบอะเหมื
อืม มีวิธีรับมือ
อนมีวิทยามือแล้วก็เป็นผู้นำ
อืม
ได้เป็นคนที่ฉลาดมากๆอะเป็นคน
อืม
ใช่
ที่ฉลาดคนนึงเลยอะแล้วแบบเหมือนพูดถึงจีนด้วยนะว่าแบบจีนจะไหวเหรออะไรประมาณเนี้ย
อ่อนต่อโลกอะไรประมาณนั้น
เออแบบด้วยความที่คุณจีนอะด้วยความที่พ่อแม่เลี้ยงมาเนาะเขาก็ย่อมรู้ใช่ไหมว่าคุณจีนอะ
อืม
สองครอบครัวเนี้ยเลี้ยงลูกไม่เหมือนกัน
เป็นคนยังไง ใช่รู้ว่าคุณจีนอะเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
แล้วเหมือนกับอารมณ์แบบเป็นห่วงคุณจีนด้วยว่าคุณจีนอะเขาจะ
รับไหวไหม
รับไหวไหมรับนับสิบได้ไหมด้วยความที่นับสิบมันฉลาดอะแก
ไม่เนี่ย
เออ
ใช่
หญิงคิดว่ามันต้องแบบรับอารมณ์แบบว่านับสิบเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคนดังเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรื่องมันประแดงขึ้นมาเนี่ยจะรับความกดดันหรือว่าสถานการณ์แบบเนี้ยไหวไหม
ทุกอย่างอะ เออ เออ
และ
อืม
มันก็อย่างนี้ด้วย
อย่างนับสิบไม่อยากปิดด้วยดูทรงอะ
ใช่
ใช่
นางอยากจะเปิดเผยตลอดเวลา
อืม
ถ้าพูดถึงหน้าที่การงานอะเนาะ
อืม
ใช่
นับสิบเขาแบบโอ้นักแสดงใช่ไหมอะนักธุรกิจอีกอะลูกหลานนักธุรกิจ
อืม ใช่
อืม
ทุกอย่างอะโดนสังคมแบบจับจ้องมาที่เขาคนเดียวด้วยความที่เขาเป็นคนดังด้วยแล้วก็ธุรกิจของคุณพ่อใช่ปะ
อืม ใช่
อืม
แล้วคุณจีนเองอะก็ไม่ใช่ว่าจะ ไม่ได้ดังอะไรนะก็คือดังใช่ปะ
ก็มีชื่อเสียงประมาณหนึ่งเออ
ก็เป็นนักเขียนมีชื่อเสียงด้วยแล้วสังคมก็จับตา อยู่ตลอดตลอดอะไรเงี้ยเออเข้าใจ feel อยู่
ก็นี้ก็มาออกงานใช่ปะล่ะเออ
อืม
แต่ก่อนแบบไม่ค่อยมีคนเห็นหน้าตาแกไง
คนก็จะรู้จัก
ใช่
อืม
พอตอนแบบเอามาเป็นซีรีส์เขาก็ต้องเชิญพวกนักเขียนมาอยู่ดีแหละ
อืม
อืม
เกือบทุกเรื่องที่เราเห็นหน้า
ส่วนมากเขาก็เห็น
ใช่
นักเขียนอะ
อืม
แต่พ่อก็อารมณ์แบบห่วงแหละห่วงแหละว่าจีนอาจจะรับไหวหรือเปล่าเข้าใจเลยเข้า
เป็นห่วง
นับสิบมันเป็นคนฉลาดกูเนี่ยอืมจริง
ใจความเป็นพ่อเป็นแม่ เออคือแบบร้ายกาจด้วย
ใช่
<laughs> นะคะ
วางแผนทุกอย่าง
ใช่
ครอบครัวนักธุรกิจเนาะเขา
ร้าย
อืม
ก็สอนมาแบบธุรกิจจริงๆ
ใช่
ใช่
ทุกอย่างต้องมีเหตุผล
มีเหตุผล
อืม
และ
ผลได้ผลเสีย
ทุกอย่างต้องมีผลลัพธ์
มีผลประโยชน์ด้วยอะไรเงี้ย
อืมต้องแลกเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่บ้าน แต่บ้านคุณจีนก็จะสอนแบบอารมณ์แบบ
อารมณ์
ลูกใช้แบบ
โลก อย่างนั้นอย่างนี้นะ
ความรู้สึก
อืม
ของพ่ออย่างเงี้ย
ใช่ นะคะ
ก็จริง
เนาะ สนุกมากนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามนะคะ
EP ที่ 11 ค่ะ
EP ที่ 11 เนาะเดินทางมายาวนานแล้วนะคะ EP นี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ